สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ จะมาเก็บน้อยหนานะครับ นี่เห็นไหมครับ เก็บน้อยหนากำลังจะสุกแล้วนะครับ เราก็เก็บไปบ่มบางลูกมันก็สุกแล้ว ถ้าสุกคาต้นเนี่ย มันก็จะเน่าแล้วก็จะมีแมลงมากินนะครับ โดยเฉพาะตัวต่อนะครับฉะนั้นเดี๋ยวพ่อพงษ์จะเก็บนะครับ วันนี้ มาครับมาเก็บ น้อยหนากัน พอเก็บน้อยหนาแล้วพ่อพงษ์ก็จะทำการแต่งกิ่งริดใบนะครับ ใหม่เพื่อว่าจะให้มันติดผลในรอบต่อไปนะครับ เขาเรียกว่าทำมัลเบอรี่ให้ออกนอกฤดูอะครับ มาเก็บก่อนอันดับแรกเราเก็บก่อนนะครับ เก็บน้อยหนาก่อน พ่อพงจะเก็บให้หมดทุกลูกเลยลูกเล็กลูกใหญ่เก็บออกให้หมดเลยครับ จะได้แต่งกิ่ง ครับ นี่ ลูกใหญ่เลย มดแดงครับมดแดง มดแดงแฝง น้อยหนา นี่นะครับน้อยหนานะครับมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เดี๋ยว ปีนี้พ่อพงก็จะทำการแต่งกิ่งริดใบนะครับเพื่อว่าจะให้มันติดผลแบบว่าลูกที่สมบูรณ์กว่านี้นะครับ ก็คือให้มันไม่มี อ่า ผลที่แบบเล็กแบบนี้ครับนี่นี่ แบบนี้ผลเล็ก ครับ
เอาการได้กระเทียม โลละ
นี่ครับต้นนี้พ่อพงได้เก็บหมดแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะไปเก็บต้นโน้นนะครับเห็นไหมครับต้นอยู่ที่ตรงเสาไฟอะนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บต้นนั้นกัน นี่ครับ ไปเก็บต้นที่อยู่ตรงเสาไฟเนี่ยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ ลูกใหญ่เลยครับนี่ อันนี้ก็ จับนิ่มๆแล้วนะครับลูกจะสุกแล้วนะครับเนี่ย ลูกนี้ต้นนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพ่อผมก็จะทำการแต่งกิ่งใหม่ นะครับ อันนี้มีพี่เลี้ยงผักหวานด้วยนี่เห็นไหมครับ มีมดเจาะเลยโอ้ลูกนี้สุกแล้วครับนี่เห็นไหม นี่ครับสุกแล้ว นี่ครับลูกนี้สุกแล้ว นะครับ แต่ว่าลูกใหญ่นะครับต้นนี้ ไม่มีหรือเปล่า มี
ด้วยจ้า
มีแต่ต้น
บอกไม่บอกให้เอิ้นเอาควงเอาจ้า
แต่ลูกยังไม่แก่
ของบักเงาะโรงเรียนกะโลละยี่สิบบาทสามกิโลห้าสิบบาทเด้อจ้าออกมาเบิ่งจะขายกันถูกๆจ้าแก้วมังกรหวานหน่วยใหญ่ๆกะโลละสิบบาทสิบกิโลร้อยเด้อจ้าบอกไม่บอก
ครับ เดี๋ยวเราไปเก็บที่หลังบ้านกันต่อนะครับ นี่แหละครับอยู่ติดถนนครับมันก็เลยมีแต่รถอ่าเยอะมากครับอยู่บ้านก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับเวลาทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปเนี้ยนะครับเดี๋ยวก็ มีรถมาครับ นี่เราจะไปต้น น้อยหนานะครับหาเก็บทุกต้นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับต้นนี้ นี่ ครับ เวลาเราจะถ่ายคลิปอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็เสียงเพลงเดี๋ยวก็ นี่ต้นนี้ก็มี เดี๋ยวก็รถขาย โน่นขายนี่มาครับ ไม่ค่อยเงียบนะครับต้นนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปต้น ต่อไป ครับ มีหลายต้นอยู่นะครับน้อยหนา เดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม นี่ ต้นนี้ดกอยู่นะครับมีเยอะ นะครับเดี๋ยวเราก็มาเก็บกัน นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเต็มตะกร้าแล้วครับเดี๋ยวเอาไปเทก่อน เดี๋ยวไปเก็บต่อ อันนี้เรามาเก็บที่หลังบ้านนะครับ นะต้นนี้ ยังไงครับ นี่ต้นน้อยหนาครับเดี๋ยวจะแต่งกิ่งให้หมดเลย ครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาข้างกำแพง ทางนี้ นี่ นี่ก็น้อยหนา ดูดูดู นานเห็นไหมครับ อันนี้แต่ก่อนก็ต้นสูงเห็นไหมครับนี่ นี่พ่อพงก็แต่งตัดไว้เห็นไหม เนี่ยตัดเป็นตอออกเลยมันก็แตกออกมาใหม่ นะครับเราก็เก็บได้ง่ายครับ เราอย่าเสียดายนะครับต้น ถ้ามันต้นสูงแล้วเราตัดได้ตัดให้มันแตก อ่า กิ่งมาใหม่อะครับ อย่าเสียดาย ต้นนี้อร่อยนะครับเนื้อหนา เดี๋ยวพ่อพงเก็บแล้วก็จะทำการแต่งกิ่งใหม่ครับ รอชมการแต่งกิ่งนะครับ การแต่งกิ่งน้อยหนา ครับ นี่ครับ อันนี้ลูก นี่ครับเห็นไหมครับนี่นี่ นี่ลูกแก่แล้วเอาไปบ่มเดี๋ยวก็สุก ครับ นะต้นนี้ก็ดกเลยเห็นไหมครับโน่น สุกแล้วนะครับนะ นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ นี่ นี่ อันนั้นต้อง ฝนตกครับฝนตกฝนตก เห็นไหมต้นต้นไหนที่เราไม่ได้แต่งเนี่ยอย่างต้นเนี้ยนะครับสูงขึ้นไปเลยเราจะเก็บลำบากฉะนั้นเดี๋ยวปีนี้ พ่อพงจะจัดการตัดแล้วก็แต่งกิ่งใหม่ครับให้ต้นมันเตี้ยลง ไปทางนู้น น้อยหนา นี่เห็นไหมครับ นี่ น้อยหนามีเยอะครับที่บ้านเรา ผลไม้เรามีกินเรื่อยๆนะครับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ออกจากชนิดหนึ่งเราก็ได้กินอีกชนิดหนึ่ง โอ้แก้วมังกรล้มนะครับอันนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่ โอ้ นี่ข้างบนนู่นก็มีครับนั่นสูง เห็นไหมครับนี่ นี่ สูงเลย นี่ครับสูง นู่นครับ ต้องหาไม้มาสอยเอาครับแถวนี้ครับ มาจากหลังบ้านครับคันนี้มาหลังบ้าน จากสวนแก้วมังกรมาแล้วก็นี่ครับมาหลังบ้านเรา มีอันนี้ต้นยังเล็กอยู่นะครับต้นไม่สูงเห็นไหม ครับ ต้นไม่สูง ต้นน้อยหนานะครับ นี่ น้อยหนาทั้งนั้นครับ นี่ นี่ก็น้อยหน่า ต้นนี้เห็นไหม ลูก เออนี่ ลูกนี้จะสุกแล้ว นี่อีกหนึ่งลูกครับ นะครับ ต้นน้อยหน่า เดินไปด้านใน นี่น้อยหน่าเยอะอยู่ครับนี่ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ต้นที่ติดผลแล้ว นี่ ต้นนี้ก็ติดผลแล้วเห็นไหม อันนี้ผลยังไม่แก่เท่าไหร่ปล่อยไว้ก่อน เพราะต้นมันก็ไม่สูงนะครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะครับ จากตรงนี้มาเรามาดูต้นนี้ทีนี้นะครับ ดู โอ้อันนี้ สูงนะครับ พ่อพงไม่ได้แต่งมันไว้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ มี นี่มีกระรอกกระแตมากิน เห็นไหมครับ นี่ ดู นี่ นู่นครับข้างบนนู่นเดี๋ยวอันนี้ต้องมาเก็บรอบหลังนะครับนู่น ต้องใช้ไม้สอยครับนั่นอันนี้ครับนู่น เยอะอยู่ครับเดี๋ยวจะแต่งกิ่งใหม่นะครับต้นนี้ นะครับมันสูงมากแล้วไปต่อข้างโน้นครับ นู่นเห็นไหมครับนี่ป่าน้อยหน่านะครับนี่ ป่าน้อยหน่าทั้งนั้นเลย เห็นไหมเนี่ย เพี้ยกิน นู่น เพี้ยกินดำหมดนะครับ นี่ป่าน้อยหน่าทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ป่าน้อยหน่า แต่ว่า ต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับอันนี้ ยังไม่ติดผลนะครับนี่ ป่าน้อยหน่าทั้งนั้นครับ ยังไม่ติดผลนะครับ ยังไม่ติดผล มีป่าน้อยหน่า ยังไม่มีผลครับเดี๋ยวเราไปดูทางต้นในในไม่มีไหม ดูมันต้นใหญ่แล้ว มืดเลย ยังไม่ติด ยังไม่ติดผลนะครับทางนี้ เดี๋ยวจะมาแต่งเดี๋ยวจะมาแต่งกิ่ง นะครับอันนี้ก็พอแต่งกิ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ตะกร้าที่สอง ตะกร้าที่สอง ไปครับ กลับเข้าบ้านคันนี้ฝน ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ